สวัสดีครับ ผมเชฟวินครับ นี่คือ Channel Vegan Startup ในคลิปนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้แฮมเห็ดสูตรวีแกนกันครับ เป็นเมนูสุดยอดสุดคลาสสิกเลยนะครับ ที่ใครๆหลายคนชอบมากๆ ร้านคาเฟ่เด็กๆนะครับ ผู้ใหญ่ก็ชอบกินเหมือนกัน คือชอบหมดเลยนะ เป็นเมนูพื้นฐานเลย เวลาเราไปกินตามร้านอาหารนะครับ และในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาทำกันครับ เป็นรูปแบบของวีแกนทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ
คลิปนี้เราได้รับการสนับสนุนจากนมข้าวโอ๊ตออร์แกนิกยี่ห้อ U Oat ครับ นม U Oat ยี่ห้อนี้เหมาะมากๆสำหรับการทำของหวานของคาว และก็เครื่องดื่มต่างๆครับ เขาใช้กระบวนการเก็บรักษาแบบพาสเจอไรส์ทำให้สามารถเก็บรักษาความสดใหม่ของนมได้เป็นอย่างดีครับ เป็นแบบ lactose free soy free และ gluten free ครับ ใครที่เป็นภูมิแพ้กลุ่มนี้สามารถทานได้ครับ หากใครสนใจเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์และก็รายละเอียดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอ และสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ โดยเฉพาะกลุ่มเดอะมอลล์กรุ๊ป กูเม่มาร์เก็ต เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทีย และซูเปอร์มาร์เก็ตกินซี่ทุกสาขาเลยครับ
ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะซอยหอมใหญ่สักประมาณครึ่งลูกนะ แค่นี้พอ สับกระเทียมนะครับ อันนี้กระเทียมผมเอามาแช่แข็งนะ มันก็เลยใสๆหน่อย แล้วก็ตามด้วยเห็ดแชมปิญองเนี่ยเวลามันซื้อมานะครับ ปกติแล้วเนี่ยบางทีผมก็จะไม่ล้างนะ แต่จะใช้วิธีการปอกเปลือกตัวเห็ดแทนนะครับ พวกดินพวกอะไรอย่างนี้นะ ถ้ามันเยอะมากนะครับ ผมก็จะใช้มีดเนี่ยเปิดตรงนี้ออกเนี่ย มันจะมีแผ่นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบบนี้ เป็นการทำความสะอาดไปเลยนะครับ ไม่ให้มันมีเศษดินเศษอะไรนะ เพราะบางทีเนี่ยขนส่งหรือว่าเวลาเขาปลูกเนี่ยมันอาจจะแบบมีเศษดินเศษอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็จะขาวขึ้นนะครับ แล้วก็ สะอาดขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะขาวแบบนี้ นี่นะวิธีการทำความสะอาดเห็ดแชมปิญองสไตล์ของผม แล้วก็ตรงไหนที่มันเป็นดินดำๆผมก็ปาดทิ้งเลยนะครับ เอาปลอดภัยไว้ก่อนนะ ถ้าใครขี้เกียจก็อาจจะแบบล้างผ่านน้ำเร็วๆ แล้วก็รีบใช้เลยนะ เห็ดเนี่ยมันล้างเสร็จแล้วมันต้องใช้เลย เพราะว่ามันดูดน้ำนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ต่อมาก็คือเป็นโบโลน่าสูตรวีแกนนะครับ ไปหาซื้อได้นะครับ จะใช้แฮมเจก็ได้ จะใช้อะไรก็ได้ที่เป็นโบโลน่าเป็นวีแกนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปผัดกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้มพาสต้ากันก่อนนะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ใส่เส้นลงไปเลย อันนี้สำหรับที่หนึ่งนะ ก็ประมาณสัก 80 กรัมถึง 100 กรัมนะครับ แล้วแต่เลยว่าเรากินเยอะกินน้อย เวลาต้มให้ดูข้างซองได้เลยนะครับว่ากี่นาที อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-7 นาที ผมจะชอบต้มสปาเกตตี้ให้เป็นแบบ al dente นะครับ ก็คือมันจะมีความแข็งนิดนึงตรงกลางนะ มันจะมีไตๆหน่อยเวลากินแล้วมันได้สู้ฟัน นี่คือสิ่งที่ผมชอบนะ แต่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบแบบนิ่มๆเลยนะครับ ผมไม่ชอบเพราะว่ามันเส้นมันเละ โอเคครับ ตอนนี้ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราไปสะเด็ดน้ำพักไว้ ผมตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกไปนิดนึง ใครจะใช้เป็นเนยวีแกนก็ได้นะ ใส่ หอมใหญ่ กระเทียม พอเริ่มใส่แล้วผมจะใส่ตัวแฮมนะครับลงไป ใส่เห็ดลงไปเลยนะครับ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผัดจนเห็ดเขาเริ่มสุกนะครับแล้วก็แฮมมันมีกลิ่นหอม ต่อมานะครับซอสครีมที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นตัวนี้แทนเลยเป็นนมข้าวโอ๊ตออร์แกนิกนะครับของยี่ห้อ U Oat ใส่ไป ต่อมาเรามาปรุงรสชาติกันนะครับผมใส่ตัว nutmeg นะครับไปประมาณ1/4ช้อนชา แล้วก็ตามด้วย nutritional yeast นะครับใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะเค็มๆคล้ายๆกับพาเมซานชีสนะยีสต์ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ยีสต์ที่ใช้สำหรับในการทำพวกขนมปังนะครับคนละแบบกันตัวนี้มันจะมีวิตามิน B12 ด้วยนะนี่ใส่ลงไปเลย ผมใส่ลงไปประมาณ 2-3 ช้อนเลยนะครับเพราะชอบกินปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะครับ แล้วก็ผมจะเพิ่มความหอมด้วยการใส่ใบไทม์ลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่ ออริกาโน่นะครับลงไปหน่อยนึง นิดเดียวพอ หอมมาก แล้วถ้าเกิดซอสมันไม่ข้นนะครับให้เพื่อนๆใส่แป้งข้าวโพดผสมน้ำลงไปนิดนึงนะ ใส่ลงไปนิดเดียว ให้มันมีความข้นขึ้นนะครับ เนี่ยมันจะข้นแล้วจะเริ่มข้นขึ้นนะครับ นี่ให้มันมีหนืดๆนิดนึงนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวเส้นสปาเกตตี้ลงไปเลย แล้วก็เคล้าให้เข้ากันนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสปาเกตตี้ครีมซอสแฮมเห็ดสูตรวีแกน มาครับเดี๋ยวเรามาชิมสปาเกตตี้ครีมซอสแฮมเห็ดสูตรวีแกนกันครับน่ากินมากๆเลยนะ อร่อย สปาเกตตี้ครีมซอสแฮมเห็ดสูตรนี้นะครับเป็นสูตรวีแกนแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะใครที่ชอบทานสปาเกตตี้แฮมเห็ดอยู่แล้วนะครับเป็นแบบชีวิตจิตใจเลยเนี่ยลองทำสูตรนี้ดูนะครับวีแกนก็อร่อยได้เหมือนกันเหมือนแบบครีมซอสปกติเลยนะครับแล้วก็อร่อยไม่แพ้กันเลยผมบอกเลยใครจะเอาไปเปิดร้านนะครับจะเอาไปลงในเมนูในร้านลองเอาเทคนิคตรงนี้ไปใช้ดูนะครับแล้วก็ครีมซอสสูตรนี้นะครับผมขอแนะนำนิดนึงก็คือตัวของยี่ห้อ U Oat นะครับนมโอ๊ตยี่ห้อนี้เนี่ยเขาทำมาจากข้าวโอ๊ตออร์แกนิกเลยนะต้องการกินนมนะครับที่เป็นแพ้ถั่วอะไรพวกนี้ตัวนี้เป็น nut free แล้วก็ gluten free ด้วยนะเหมาะมากๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเอามาทำเป็นพวกครีมซอสทำเป็นซุปเผ็ดซุปครีมอะไรพวกนี้ทำให้อายุการเก็บเนี่ยมันจะเก็บได้ไม่นานแบบนม UHT นะที่มันใช้อยู่ในกล่องเนี่ยแล้วมันเก็บได้นานเป็นปีเลยเนี่ยอันนั้นนะเขาจะใช้กระบวนการเป็นแบบ UHT แต่ตัวนี้เป็นพาสเจอร์ไลซ์นะครับเขาจะมีความข้นเล็กน้อยนะเพราะว่าเขาใช้กระบวนการพาสเจอร์ไลซ์นะครับซึ่งผมมองว่ามันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าเราสามารถเอามาทำเป็นพวกครีมซอสแบบนี้ได้ซุปครีมอะไรพวกนี้ใช้ทดแทนได้ดีมากๆเลยนะครับเราสามารถใช้นมโอ๊ตเนี่ยทำเป็นพวกแกงกะทิแทนเลยก็ได้นะใครที่ต้องการเลี่ยงความมันจากกะทิอะไรพวกนี้เราใช้นมโอ๊ตแทนได้ดีมากๆเลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะลองเอาสูตรนี้นะครับไปลองทำกันดูนะใครที่อยากจะทำให้เด็กๆทานเนี่ยบอกเลยนะว่าเด็กๆเนี่ยชื่นชอบแน่นอนผมการันตีเลยนะครับหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ช่อง Vegan Startup ไว้ด้วยหากใครทำเมนูนี้แล้วเป็นอย่างไรมี feedback ยังไงมาพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ